คลื่นคุณภาพชีวิตเพื่อชีวิตที่มี
นะ เรามาดูกันนะครับ นี่คลิปที่สองของผม ที่บอกว่าเรือนไมล์มันไม่ขึ้นสักอย่างนั้นนะเดี๋ยวลองดูครับว่าหลังจากที่เรา
เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ
ทำการซ่อม
จากนี้ไปเอ็มคอท Radio Network อสมทเชียงรายเอฟเอ็มหนึ่งร้อยเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
เทสแล้วก็เอ่ยซ่อม แล้วก็ย้ำตะกั่วเข้าไปที่ว่า ตะกั่วมันร่อนนะนะ
เสนอการสรุปข่าวในรอบครึ่งวันที่ผ่านมาจากสำนักข่าวไทย
เรามาสังเกตนะ ว่าขึ้นไหมตอนนี้ขึ้นแล้วครับ ขึ้นละ อ่า ตอนนี้ขึ้น วัดรอบขึ้นไหม สตาร์ทเครื่องวัดรอบขึ้นปกติครับ หรือ
ราชการจังหวัดสมุทรสาครออกจากโรงพยาบาลกลางสมุทรสาคร
เราต้องลองวิ่งกันไหม หรือไม่ต้องก็ได้เพราะถือถือกล้องมือเดียว
ขอบคุณคณะแพทย์และทุกคนที่ให้กำลังใจ
นะครับ
สมุทรสาครที่ต้องการเยียวยาและฟื้นฟู
ถือกล้องมือเดียวนะครับ
หลายคน
อ่าเดี๋ยวไปลองวิ่งดูก่อนเนาะ
สามารถติดตามคลัสเตอร์ใหม่ตลาดบางแคได้เกือบทั้งหมดราวกับว่าความยิ่งใหญ่เพราะมาตรการช่วงสงกรานต์ผ่อนปรนวันกักตัวผู้เดินทางเข้าประเทศ
ไม่เป็นไร
หลายประเทศในสหภาพยุโรปเตรียมกลับมาฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาอีกครั้ง หลังสำนักงานยาแห่งยุโรประบุชัด วัคซีนแอสตราเซเนกาปลอดภัย ทั้งหมดติดตามได้ในข่าวภาคเที่ยงวันนี้
ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะวันนี้มีการประชุมของ
นะครับเห็นกันไหมครับ
ซึ่ง
นี่เราไปเบาๆอยู่นะเบาๆเบาๆกำลังจะออกตัวกัน
ที่เป็นผู้อำนวยการ ก็ในที่สุดแล้ว
รอมอไซค์ไปก่อนนะ
ก็มีมติ
นะครับเริ่มขึ้นละ
ออกไป
ครับขึ้นมาแล้วครับสบาย นะครับ ไม่ต้องไปซ่อม แบบแพงๆแต่ถ้าว่าคนไหนไม่รู้จริงๆแนะนำ แนะนำมาหาช่างเลยครับ แนะนำให้ช่างเขาวิเคราะห์งานวิเคราะห์อะไรให้ สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับแต่สำหรับท่านที่เป็นช่างมาแล้ว ก็ผมแนะนำให้ แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนวิเคราะห์งานเบื้องต้น ดูงานเบื้องต้นแบบนี้แหละ นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆท่านไม่รู้จริงๆระบบสามมันเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรไม่รู้วะวุ่นวายเราเป็นช่างยนต์อะไรเงี้ย เราไม่รู้ระบบไฟยานยนต์ ก็ส่งได้นะครับหรือจะส่งมาให้ผมก็ได้นะ <laughs> ไม่ว่านะครับ ไม่ว่า จริงๆแล้วผมแนะนำร้านพวกร้านไดนาโมร้านซ่อมพวกเรือนไมล์มีเยอะแยะครับทั่วประเทศ search หาดู อาจจะมีในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรมีเยอะแยะผมเห็นพักพวก นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวกันละ นะครับเลี้ยวเข้าปั๊มปตทนี่แหละ เรือนไมค์ฮีโน่นะครับตัวนี้เป็นรถหกล้อ
ก็อาจจะนำมาสู่ ที่เป็นไปก็แล้วแต่ครับพอมาดูกิจการกิจกรรมแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่เลยนะครับระหว่างสีส้มซึ่งตอนนี้เก้าจังหวัดก็เปิดทุกอย่างได้ประมาณสักห้าทุ่ม
จอดตรงนี้ก่อน
แต่สีเหลืองลงไปสิบสี่จังหวัดก็เปิดได้ถึง
นะครับ เบื้องต้น
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ
เราทำแล้วมันปกตินะครับเนาะ ถ้ามันปกติ
ยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือการขอการประชุม
เราก็จบงานแล้วก็ส่งงานให้กับลูกค้าได้
ประมาณสักสามร้อยคน
นะครับ
ประชุมหรือในที่ที่จะ
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเองนะครับก็ประมาณสี่
พบปะ เจอกันนะครับในกลุ่มของสีส้มก็ต้องขออนุญาต
สี่นาทีกว่าห้านาที
จากทางคณะกรรมการ
นะครับสี่นาทีกว่าๆขออนุญาตลาท่าน
จังหวัดไปนะครับ
ผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับช่างทั้งหลาย
และนอกจากนี้ที่ทาง
นะครับ แล้วก็
ก็
ท่าน
มี
ประชาชนทั่วไปนะ
เรื่องของการจัดกิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์
เออ ท่านทั่วไป
กิจกรรมไหนที่สามารถทำได้กิจกรรมไหนที่ยังไม่สามารถทำได้นะคะก็
ที่ที่ไม่ใช่ช่าง ก็ คนไหนที่มีความรู้ก็ทำกันดูคนไหนที่ไม่มีความรู้อย่าเสี่ยงครับอย่าเสี่ยง
ในช่วงการ
ชัดเจนครับว่าครั้งนี้เป็น
อย่าเสี่ยงแนะนำนะครับว่าเรือนไม้
เทศกาลสงกรานต์
ไม่ใช่ถูกๆนะครับ
ไทยดั้งเดิม
นะครับ
นะครับ ดั้งเดิมของ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไวรัสตัวนี้ทำให้เราต้อง
ขอบคุณครับ